สวัสดีค่ะนี่นะคะออมกลับมาพบกันอีกแล้วในวิดีโอนั่นเองซึ่งวันนี้นะคะออมก็มาทำวิดีโอหนึ่งค่ะเพราะว่ามี request จากหลายๆคนเลยนะในวิดีโอที่พูดถึงนะคะก็คือวิธีการติดขนตาปลอมง่ายๆนะคะซึ่งวันนี้จะมานำเสนอให้ดูถึง2รูปแบบแรกนะคะก็จะเป็นการใช้นิ้วของเราทั่วๆไปนะคะในการติดขนตาปลอมส่วนแบบที่2นะคะก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Pink Multi Functional tweezer นะคะหรือว่าแหนบคีบสารพัดประโยชน์นั่นเองค่ะยังไงเพื่อนๆลองไปดูกันได้เลยค่ะมั่นใจว่าจบคลิปนี้นะคะเพื่อนๆลองไปหัดดูนะคะและจะติดได้แน่นอนค่ะไปดูกันเลยค่ะขนตาปลอมที่เราเลือกใช้วันนี้นะคะนั่นก็คือ onnbaby Lashes ค่ะเป็นขนตาปลอมขนมิ้งนะคะซึ่งมีทั้งหมด9รุ่นด้วยกันแต่รุ่นที่เราเลือกใช้วันนี้นะคะนั่นคือ Born This Way ค่ะเพราะว่าเป็นรุ่นที่ธรรมชาตินะคะแล้วก็เน้นความบางเบาออนจะค่อยๆใช้มือนะคะดันขนตาออกมาอย่างนี้ค่ะทีละนิดนะคะ วิธีนี้จะช่วยรักษาขนตาปลอมของเราด้วยค่ะไม่ให้หลุดแล้วก็ขาด พอเราดึงออกมาได้ค่อนข้างเยอะนะคะเราก็ใช้นิ้วสอดเข้าไปนะคะแล้วก็ดึงส่วนที่เหลือค่ะ ใครที่รูปตาสั้นนะคะแนะนำว่าให้ตัดปลายนิดนึงค่ะ เพื่อให้ขนตาปลอมนะคะฟิตพอดีกับรูปตาของเราค่ะก่อนที่จะติดนะคะแนะนำให้โค้งขนตานะคะให้เข้ากับรูปตาของเราเล็กน้อยแบบนี้ค่ะเพื่อให้เวลาที่เราติดเนี่ยขนตานะคะเข้ากับรูปตาเราได้อย่างพอดีค่ะแล้วทากาวตรงขอบขนตาบางๆนะและปล่อยให้กาวนะคะเริ่มแห้งเล็กน้อยประมาณ15วินาทีค่ะก่อนที่จะวางไปกับขนตาวิธีนี้จะช่วยให้เนื้อกาวหนึบนะคะแล้วก็ติดง่ายค่ะ เวลาติดนะคะออนจะค่อยๆวางทาบไปกับดวงตาของเราแบบนี้ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นวิธีที่ใช้มือนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆใช้นิ้วนะคะ กดขนตาปลอมเข้าไปให้ชิดที่สุดค่ะแล้วก็ช่วยให้ขนตาปลอมเนี่ยติดทนนะคะแล้วก็ไม่หลุดง่ายด้วยค่ะแนะนำว่าให้เน้นช่วงหางตานะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่หลุดบ่อยรวมถึงหัวตาด้วยค่ะเสร็จแล้วนะคะใช้นิ้วดันขึ้นมาอย่างนี้ค่ะจะช่วยให้ขนตาปลอมของเราเนี่ย งอนสวยขึ้นมาส่วนอีกด้านนะคะออนก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ Pink Multi-Functional tweezer นะคะหรือว่าแหนบสารพัดประโยชน์นั่นเองค่ะหลายคน request กันเยอะเลยที่เราทากาวที่ขอบขนตาปลอมแล้วนะคะเราก็จะใช้ตัวแหนบคีบขนตาอย่างนี้ค่ะวางลงบนตาอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะใช้มุมของแหนบค่ะค่อยๆจับขนตาให้เข้าที่ค่ะ พอขนตาเข้าที่แล้วนะคะเราจะใช้ด้ามของแหนบค่ะค่อยๆกดขนตาแบบนี้ค่ะเพื่อให้ขนตาติดแนบไปกับดวงตาของเรานะคะขนตาติดแนบแล้วนะคะเราก็จะใช้แหนบดันขนตาขึ้นมาแบบนี้ค่ะเพื่อให้ขนตางอนนะคะแล้วก็เข้ากับรูปตาของเราค่ะ จบคลิปกันไปแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ กับวิธีการติดขนตาปลอมง่ายๆถึง 2 แบบนั่นเองค่ะ ยังไงลองเลือกวิธีที่ถนัดและชอบดูนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ